สวัสดีครับ เซลล์ปลั๊กนะครับ วันนี้ปลั๊กก็จะมารีวิวเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า High คันนี้นะครับ ซึ่งราคาของเจ้าเนี่ยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออปชันเป็นยังไงอ่ะ มาฟังกันครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light
นะครับ แบบ Light Guiding ด้วยนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มี Daytime นะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพิเศษคือจะมี Daytime สอง จุดเลยนะครับ กระจังหน้าดีไซน์พิเศษนะครับ สปอร์ตมากๆนะครับผม มองมองไปคล้ายๆ Camry เหมือนกันเนาะนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า แล้วด้วยนะครับ สามารถเติมได้โหประหยัดมากๆ เต็มถังน่าจะประมาณ เก้าร้อย ได้เนาะนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ ดีไซน์เฉพาะตัว High เท่านั้นนะครับผม สปอร์ตมากๆนะครับรูปทรงนะครับ ออกแบบมารองรับ Aerodynamic แล้วนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็รูปทรงจะสปอร์ตนะครับ ตัวในส่วนของตัวประตูด้านข้างเนี่ยนะครับ ที่จับเนี่ยนะครับเป็นโครเมียม แล้วก็กุญแจเนี่ยจะเป็นแบบ smart key นะครับแล้วแน่นอนครับก็จะมาคู่กับ push start ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวท็อปตัวนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ ซึ่งจะโอ้ตอนคืนเนี่ยสว่างนะครับนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าเบรกแล้วจะไม่มีใครเห็นเนาะนะครับ สว่างแทงตามากๆตอนคืน เสาอากาศนะครับอยู่ด้านหลังนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับผมด้านในของเจ้าตัว Vios เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นภายในดำนะครับ แล้วก็นี่ครับที่จับจะเป็นสีดำนะครับ พร้อมตับแดงด้วยนะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยก็ออปชันก็จะมาโห multi-function ที่พวงมาลัยครับ แล้วก็นี่ครับแอร์ดิจิตอลนะครับแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้ตอนนี้จะเป็นปรับในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ พอปรับแล้วเนี่ย พอกดลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมาหมุนด้านนี้นะครับ การปรับออปชันซึ่งจอแสดงผลอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ใช้ยานใช้ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับที่จุดนะครับ ไม่ใช่จุดบุหรี่นะ <laughs> ที่เสียบนะครับชาร์จแบตนะครับ โอเค หน้าจอนะครับก็จะมา พร้อมกับ รองรับการติด การต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เวลาถอยหลังเนี่ยก็จะมี ภาพขึ้นตรงนี้นะครับผม ภายในนะครับจะเป็น อย่างนี้ครับ จะเป็นดำตัดกับแดงนะครับ ซึ่งจะเป็นเฉพาะรุ่น นะครับ ไฮเท่านั้นด้วยนะครับ ที่จะเป็นสีดำลายสปอร์ตมากๆนะครับ เบาะด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนัง แถบแดงนะครับผม นี่ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับกล้องบันทึก นะครับ กับรถ บันทึกหน้ารถนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องอุบัติเหตุเนาะ ติดมาให้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ จอนะครับ แสดงผลก็เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งจะเป็นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น นะครับ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดได้นะครับ ไม่ใช่ออโต้นะ พร้อมกับไฟตัดหมอก นะครับ ตรงนี้ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นที่ปัดแบบตั้งหน่วงล้างได้นะครับผม โอ้ พวงมาลัยสามก้านนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ สปอร์ตมากๆนะครับ อ่ะ ด้านข้างอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างหน่อยนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น push start นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือจะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเหมือนเดิม นะครับ ความปลอดภัยแล้วก็กระจกมองข้างก็สามารถปรับ ซ้ายขวาแล้วก็พับได้ด้วย ซื้อตัวนี้ก็เอาไว้ปิดระบบ ที อาร์ ซี นะครับ ไม่ให้ล้อหมุนฟรีนะ ถ้าต้องการให้ล้อมันตะกุยเนาะ โอเคครับ ซึ่งกดเนี่ยนะครับ กดเพื่อปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อย นะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นภายในดำนะครับ แถบแดงเหมือนเดิม นะครับ ซึ่งความกว้างเนี่ย บอกเลยว่า กว้างใช้ได้เลย นะครับ หัวเนี่ย โอ้โห นั่ง สบายเลยครับ เหลือเลยนะครับ ปักสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าก็ เหลือประมาณสักเนี่ยครับ สองนิ้วกว่าเนาะ ได้เลยนะครับ โอ้ นั่งสบายมากๆ คือท่านผู้หญิง เอ่อ ที่ตัวเล็กกว่าผมเนี่ย บอกว่านั่งใน Vios คันนี้เนี่ย เหลือๆเลย นะครับ แล้วก็ขับสนุกด้วยนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ โอเค ภายในกว้าง ใช้ได้เลยครับ อ่า ครับผม เป็นไงบ้างครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงความปลอดภัยของรถคันนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี บี เอ นะครับ แล้วก็มีระบบ วี เอส ซี แล้วก็ ที อาร์ ซี ด้วยนะครับผม ซึ่งนะครับ ออปชันเนี่ยจะเรียกว่ามาเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ
ถ้ายังไงนะครับ ชอบก็ปักฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ หรือว่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ขอใบเสนอราคานะครับก็ทักเข้ามาส่วนตัวหาปักได้เลย นะครับ สอบถามได้รถรุ่นอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ศูนย์ปักเนี่ยมีรถโตโยต้าทุกรุ่นเลยนะครับ รถพร้อมส่งมอบแทบจะทุกรุ่นเลย นะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ปักฝากนะครับ เจ้า Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า High ตัวนี้ นะครับ ไว้ด้วยเนาะ นะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์นะครับ ด้วยเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ